นะฮะ ต่อสู้ ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ อันไหนก็ต่อ part 2แล้วก็ ตรงนี้ ก็คือว่า คงจะไม่งงเรื่อง skill กันนะครับก็คือว่า ยิ่งระยะเวลาของ skill อะฮะ มันจะมีเลข1เลข2เลข3เลข4นะฮะก็คือตรงนี้ skill มันจะออกเรียงกันไปนะครับก็ ตั้ง อย่าง skill แรกเนี่ยให้มัน delay น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เน้นไปที่ skill เจาะเกราะ มันบอกว่าไม่มีผล กับบอสใช่ไหมฮะ จริงๆแล้วมันมีนะครับ เร็วด้วย <laughs> ฆ่าบอสแป๊บเดียวก็ตาย จริงๆจุดเริ่มต้นของผมเนี่ย ไม่ได้อยากจะเล่น เยอะขนาดนี้ เล่นตัวเยอะแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเราอยากได้กระหลัดนะฮะกระหลัด ของสเควตรายวัน เนี่ยนะฮะสู้จนตัวสุดท้าย แบบ สบายสบาย นี่ฮะเรียบร้อย55กะลัดนะครับ ฟรีๆครับ หมดแล้วฮะตัวเนี่ยไม่ได้แล้วนะฮะ ก็ <laughs> เนี่ยฮะ จบฮะ ได้55กะลัดนะครับ แบบ ฟรีๆไม่ต้อง สร้างไว้ <laughs> แล้วก็หยุดแค่เลเวล15นะฮะเพราะว่า เนี่ยสมมุติถ้าเรารับ55แล้วใช่ไหมฮะก็มารับอีกเนี่ยนะฮะสเควตรายวันนะครับ รับอีก30นะฮะเราจะหยุดแค่ เลเวล15ทำไม ผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> ไอ้คนที่มันสอนเนี่ยก็สอนดีเหลือเกิน อันนี้เดี๋ยว ลอง ลานประลองนะฮะอันนี้ผมแลก แป๊บหนึ่ง ก็ทางที่ดีก็ ในโหมด กองทัพ monster นะฮะมันจะ drop ใบสีเหลืองนะฮะแต่อันนี้เพื่อความ ไวนะฮะสะดวกรวดเร็วนะครับ นี่นะฮะกดสู้ไปเลยฮะ มันแบบว่าไม่ต้องเอา CP ที่มัน ต่างกัน มากนะฮะก็แบบที่เราดูและสู้ได้ นอกจากไฟบังคับจริงๆบีบให้เราสู้ก็ ลองดูลองสู้ดูนะฮะ เนี่ยนะฮะ สู้กับในระดับเดียวกันก็เนี่ยฮะอย่างที่เห็น นะครับ เขาจะโจมตีผม ไม่ค่อยเข้า เชื่อหรือยังครับ <laughs> ว่า มันเจาะเกาะจริงๆนะครับ เคยบอกกับคนอื่นไปแล้วก็ว่า เขาไม่ค่อยเชื่อเราหรือยังไง <laughs> ก็ ลองดูนะฮะเกมมันไม่มีอะไรที่ตายตัวนะครับก็ พยายามพลิกแพลงไปเรื่อยนะครับ เพราะว่า ในส่วนของ skill เมื่อกี้ฮะที่ลอง ผมลองหมดแล้วนะฮะเพราะว่าเนี่ยโจมเวทผมก็มีนี่ฮะ ในส่วนโจมเวทเนี่ย เนี่ยทั้งลูกไฟมันด้วย โจมตีเวทอยู่ที่400 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ไปสู้เขา กับแพ้เพราะว่า ระยะเวลาในการ รอ delay ของ skill มันไม่ทันเขา นะครับ เราโจมตีไปม้วนเดียว แต่หมด แล้วก็รอ แต่เขาซัดมาปุ้ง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 เรียบร้อยฮะ แพ้เขาครับ <laughs> ผมก็เลย แบบนี้ฮะ ที่ ในทาง ได้ หาเงินของผมนะฮะ นะครับยังไงก็ ฝากไว้แค่นี้นะฮะก็มาทำให้ดูนะครับว่า55 กะรัตเนี่ย เขาทำกันได้จริงๆนะ นะครับ ไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ